วัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้มาพบกับแพทนะคะ คนเดียวค่ะ ไม่มีใครยืนอยู่ข้างๆ
อยากไลฟ์แนวใหม่แนวตั้งไง
อะไรนะ
มาแนวตั้งด้วยวันนี้
อ๋อ วันนี้มาแนวตั้งนะคะ โอเค วันนี้นะคะ แพทจะมาไม่นานนะคะ ก็มาแป๊บๆนะคะ ให้หายคิดถึงกัน แล้วก็จะบอกโปรนะคะ จริงๆเมื่อวานเรามีโปรโมชั่น
อ่า
มันเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
แล้วช่วงนี้ยังมีอยู่ปะมีดิ
ที่แถม iPhone ใช่ไหม
อ่าอ่า
มีนะคะเมื่อวานนะคะ
อ่า
ถ้าใครนะคะที่ไม่ทันแถม iPhone นะคะ ซื้อรถที่ RegentHome Car นะคะ แถม iPhone สิบห้า ทุกคันนะคะ
อ่า
ก็วันนี้ให้อีกหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปย้อนหลังนะคะ จริง ๆ มันมีมันมันมันจำนวนจำกัดอะแต่ว่าขยายวันนี้ให้อีกวันหนึ่งแต่ถ้าใครมาเจอคลิปนี้ประมาณช่วงแบบดึกๆห้าทุ่มเที่ยงคืน
อ่า
แล้วแบบเอออยากอยากได้อะอ่ะโอเคลองคุยกันดูนะคะพัดก็จะมีโปรโมชั่นนี้อยู่
จ้ะ
หรือถ้าใครมองว่าเอ้ยไม่เป็นไรอะฉันมีแบบโทรศัพท์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากได้รุ่นอื่นนะคะ
อ่า
ก็ไม่มีปัญหาค่ะ อยากได้รุ่นอื่นก็จะเป็นอัลต้าใช่ไหมที่ก็อยากได้กัน
อ่า
หรือถ้าจะเปลี่ยนเป็นเงินสดก็ได้เหมือนกัน
ได้จ้ะ
นะคะอ่ะโอเค วันนี้นะคะแพทก็จะพาไปดูรถที่เข้ามาใหม่นะคะ
อ่า
บางคันปรับสภาพแล้ว บางคันรอปรับสภาพอยู่
ตอนนี้ช่วงนี้มีเข้ามาเยอะเลยใช่ไหมรถอ่ะ
เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยคือหมดเลยนะคะ เดี๋ยว
เอาเริ่มจากไหนดี
เดี๋ยวแพทเริ่มจาก เอช อาร์ วี ก่อนละกัน คนถามมาเยอะ
เอวี
เอช อาร์ วี แพทมี สอง คันนะคะ
อ่า
ก็คือจะมีคันตัว E คันหนึ่ง E Limited คันหนึ่ง แล้วก็
คันนี้อ่า
ที่เข้ามาใหม่นะ
จ้ะ
ส่วนตัว อี แอล แล้วก็ส่วนตัว E ก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าอัปเดตรถเข้ามาใหม่ก่อนนะคะ
อ่า
เดี๋ยวแพทดูทะเบียนก่อน หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนเดสเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นปี สิบห้า แหละรถรอปรับสภาพอ่ะ อันนี้ลูกค้าจะเห็นว่ามันจะยังมีร่องรอยอารยธรรมนะคะ การใช้งาน เพราะว่าน้องเพิ่งเข้ามาเลย ฝุ่นคราบสะเก็ดหินเห็นไหม
อ่า
ไฟนะคะยังไม่ใสนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ยังมีรอยการใช้งานนะคะ แล้วก็ไม่สะอาด อ่ะมาดู
อ๋อไม่ได้เขาเขียนว่าเราปรับสภาพ
ใช่เขาต้องเขียนว่าเราปรับสภาพด้วย เพราะว่าเดี๋ยว ลูกค้าเข้าใจผิดว่า รถขายอะไรทำไมไม่สวยเลยเห็นไหมอ่ะนี่นะคะ
อ่า
เดิมๆเลยแบบนี้เลยลูกค้าสภาพคือกริบมากๆนะคะ ถ้าตัดเรื่องความไม่สะอาดออกไปนะ คือเบาะเดิมเบาะหนังแท้นะคะ
อ่า
แล้วก็เเขาเรียกอะไรไม่โทรมนะคะเนี่ยรถสภาพดีมากๆ ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นนะ คือเบาะเนี่ยเบาะหนังเดิมไม่ยุบไม่ย้วยเห็นไหม
อ่า
เดี๋ยวแพททำความสะอาดอีกนิดหน่อยคือน้องวิ้งเลยนะคะ อันนี้คือมันแค่มีฝุ่นเฉยๆเนาะ ที่นี่เราขึ้นชื่อเรื่องการดูแล
จ้ะ
รักษาความสะอาดอยู่แล้วอ่ะนี่ดู
ให้ดูโครงสร้างนิดนึง
นี่โครงสร้างนะคะ
อ่า
สวยเห็นไหมเป็นแซนด์วิชเป็นชั้นเลยแล้วก็รอยเม็ดอาร์คนะคะไอ้ส่วนที่ว่ากลมก็คือกลมนะคะ
จ้ะ
ไอ้ส่วนที่ว่าจะรีก็คือรีนะคะ พวกนี้มันไม่มีทางที่มันจะทำได้เหมือนศูนย์ได้
อ่า
เพราะว่าพวกนี้มันใช้โดยหุ่นยนต์นะคะ
จ้ะ
มันเป็นรอยแบบปั๊มโดยหุ่นยนต์โรงงานอะที่ช่างอะไม่ว่าจะฝีมือดีแค่ไหนอะมันทำให้ไม่เหมือนไอ้นี่หรอก ไม่งั้นก็ผลิตแข่งกับ toyota ไปแล้วสิ
อ่า
ถูกไหมเอ้ยจะผลิตแข่งกับ
ถูก
Honda ไปแล้วสิใช่ไหมอ่า
ถูกต้องเลย
นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าเลือกรถที่รีเจนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ได้รถดีรถสวยแน่นอน
ได้จ้า
นะคะ เรามีการันตีคุณภาพแล้วก็มีการันตีเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ
อ่า อ่า
โอ้โห อันนี้ก็คือเราปรับสภาพจริง
ใช่จริงๆอ่ะ
ๆ อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยว โอ้ปลายหลังก็ไม่มียังไม่ได้ล้าง โอเค
อ่ะ
ก็อันนี้มันเป็นปี สองพัน เดี๋ยวแพทดูก่อน
ตอนมีเขามีสองคันนี่นะ
ใช่ใช่ใช่ราคาไม่ถึง ห้าแสนค่ะ
อ่า
ผ่อนแค่ตกเดือนละประมาณ หกพัน นิดหน่อยนะคะ
อ่า
ใครอยากได้รถแฮชแบ็กนะคะ สภาพดีๆไปใช้ แบบเขาเรียกอะไรเป็น cross body
อ่า
นะคะ เดี๋ยวแพทดูราคาให้แป๊บเดียว
จ้ะ
คันนั้นมันเป็นตัวปีสิบสี่สี่สองเจ็ดเจ็ดแปดสี่หนึ่งสาม สี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะคะ ลูกค้าปี
อ่า
สองพันสิบหก เป็นรุ่น e Limited นะคะ
จ้ะ
ไมล์น้อยด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็สภาพดีมือเดียว
จ้ะ
อ่ะถัดมามา
อ่า
รถเล็กมากดีกว่า
น้องเล็กน้องเล็ก
อ่าน้องเล็กตัวนี้เป็นแฮชแบ็กเหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้น cross body
อ่า
เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์พันสองนะคะสำหรับ Honda Brio นะคะ ตัวนี้เป็นตัว V เป็นตัวแฮชแบ็กนะคะ แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยเยอะมาก น้องน่ารักมาก แล้วก็เขาเรียกอะไร มันขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับใช้ในเมืองนะคะ
จ้ะ
เพราะว่าคล่องตัวจอดง่ายนะคะ
อืม
ปราดเปรียวนะคะ และที่สำคัญนะ เครื่องพันสองแต่ว่าสี่สูบ
ว้าว ว้าว
คือเครื่องใหญ่นะคะใช่ใช่คืออัตราการเร่งหรือการกินน้ำมันของเขาเนี่ยมันเบามาก
ใหญ่จริง
แล้วก็รถไม่ไม่เหนื่อยมากจนเกินไปถ้าเทียบกับเครื่องพันสองที่เป็นสามสูบอื่น
อ่า เหมาะเหมาะสำหรับน้องๆนักศึกษา
ๆ คนเดียวชิวๆหรือครอบครัวเล็กๆค่ะพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็ทำงานครั้งแรก อ่า
และอีกอย่างนะวัยรุ่นชอบ
อ่า
เพราะว่ามันแต่งสวย
ใช่ สวยสวยจริง
มันปราดเปรียวเวลาไปแข่งว่า test กับเพื่อนมันแบบว่า
อ่า
เออ ไปได้คล่องตัวนะคะนี่ข้างในไม่เล็กนะ
ข้างในกว้างปะกว้างหนา
กว้าง คือแพทอะนั่งได้ รุ่นอื่นน่ะยังแคบกว่านี้ด้วยซ้ำถ้าเทียบกันกับพวกอเมซ
อ่า
แล้วก็อะไรนะมีลาดอะไรอย่างเงี้ยยังแคบเออแอททาดอะไรพวกเนี้ย
อ่าแอทาด อ๋อ
อันนั้นอะแคบกว่าเยอะ อันนี้คือกว้างและได้ Honda ด้วย
โหกว้างจริง อ่า
คันนี้นะคะ ผ่อนแค่ประมาณเดือนละสี่พันกว่าบาทเท่านั้นเอง
ว้าว
นี่ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะคะ ติดฟรีอะไรให้พร้อมอ่ะมาดูข้างหลัง นี่เห็นไหมไม่ไม่แคบนะ
เออไม่ได้เนอดูข้างนอกมันเหมือนเล็กนะ
มันไม่แคบ
มันไม่มันไม่ได้แคบโหกว้างสบายเลยนอนสบายเลยเนี่ย
กว้าง กว้างสบายเลย
ว้าว
นี่แล้วผ่อนเบาๆ คนเพิ่งเริ่มอ่ะ
อ่า อ่า
ใช้ไปสี่ห้าปีก็คุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้มจริง
มาขาย turn เปลี่ยนรถได้อีกยิ่งดี
อ่า มันก็ยังแบบว่าไม่ได้ราคาในขนาดนั้น
ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย
ว้าว
ราคาแค่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะผ่อนแค่เดือนละ
โอ้
สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองตกวันละร้อยกว่าบาท
ว้าว
พี่คิดดูได้รถใหญ่ๆไปใช้ยังดีกว่าตากฝน
อ่ะ ถูก
ใครที่ขับมอไซค์อยู่นะคะ ลูกค้าผ่อนประมาณมอไซค์เลยนะ
อ่า
แล้วได้ ไม่เอายังไม่ได้ดูคันนี้เลย
เราจะไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เราจะเอาไปแล้ว
เอาไปจอดไหนอ่ะ ฮะ จอดกระเบื้องเหรอโอเคโอเคจอดกระเบื้องเลยเดี๋ยวไปดูคันอื่นก่อนแล้วกันอันนี้ก็มาใหม่นะเอาแบบคันนี้ก่อนดีกว่า
ค่ะ
นี่มาแล้วสำหรับใคร
มาตัวแรง
นี่ตัวแรงนะจ๊ะคือคันเก่าของเราสีขาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
และได้รับความนิยมมากๆนะคะหลังจากนั้นอ่ะอีกประมาณเดือนกว่าเราก็พยายามหาตัวตายตัวแทน
มาเจอเลย
ไม่มีเลยก่อนหน้านี้คือไม่มีเลยเพราะว่าคือมันหายากมากแล้วรถอ่ะคือสภาพไม่ได้ก็ไม่ซื้อด้วยนะคะอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานเมื่อวันก่อนนะคะเป็นตัวเทอร์โบสีสวยด้วยสีเทาดำ นะคะเทอร์โบตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลุยแล้วภายในเป็นสีเบจอ่ะ โอ้ภายในหรูมากอุ้ยไฮโซ ดูสิ ดู ไฮโซปะ
โอ้โห
โอ้โหไม่อยากจะพูด นี่ลูกค้า โอ้โห นี่ขนาดเดี๋ยวไม่ได้ทำความสะอาดนะ รถยังหรูหราหมาเห่าขนาดนี้เลยอ่ะดูดิ
นะจริง สวย
นี่แล้วมีมีมีเบาะนะเบาะเบาะเป็นรอยนะเดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวมาดูอีกทีคือสวยวิ้งเลย
จัดจริง
มาดูด้านหลัง
อ่าด้านหลังกันนิดนึง
พรีเมียมพรีเมียม นี่ นี่อุ้ยข้างหลังไม่ไม่มีคนใช้อ่ะ พวกนี้จะเป็นรถผู้บริหารนะ
โอ
ข้างหลังแทบจะไม่มีใครใช้เลย
้ กว้างขวางมากสบาย
แอคคอร์ดนะคะแพทขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณ หมื่นนิดๆหมื่นหน่อยๆนะคะนี่ล้อเป็นล้อ
มือหน่อยๆ
two-tone
ว้าว หายากนะล้อแบบเนี้ย
เห็นไหม
ชอบชอบสีสวยสีสวย
ใช่ค่ะ ยังดียังแน่นนะคะสภาพดีเลยนี่และดีไซน์นะโอ้โห
นะ
ดูดิ นี่ลูกค้าสภาพเดิมๆนี่ยังไม่ได้ไปเก็บงานเลยนะ
โอ้
นี่ยังไม่ได้ไปเก็บงานเลยนะ
ว้าว
คือว้าวเลยอ่ะสวยเลยอ่ะ ดูดิ ดู โอ้โห เป็นไง
อ๋อ
สวยสวยมากนะคะเป็นท็อป
ครับ
อี แอล
อ่า
นะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะสนใจอยากได้นะคะติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราขึ้นกระเบื้องกัน
จ้ะ อ่ะ
มี เอช อาร์ วี อีกคัน
อ๋อไอ้ที่เราที่บอกว่าอีกคันหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้องเรามีสองคันตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะตัวนี้เป็นตัว E ไม่ต่างกันนะคะตัว E กับ อี แอล ต่างกันที่ปีอย่างเดียวลูกค้า ขอดูก่อนภายในเป็นภายในดำนี่ เลิศ นะคะตัวนี้นะคะยังเป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะคะลูกค้า นี่มาดูไฟเห็นไหมไฟ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ
อ้าว
นี่ไฟแบบนี้ไม่ขายนะคะไม่ขายแบบนี้นะคะใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมทักมาได้นะคะแต่ว่าวันนี้แพทพาดูรถใหม่อยู่
อ่ะ
พาดูรถที่เข้ามาใหม่เนี่ยไฟที่มันเป็นเหลืองๆเมื่อกี้เรียกเหลืองไหมหรือเรียกส้ม
มันเหลืองเหลืองส้ม
เออนะคะราคาคันนี้ก็ไม่ถึง ห้าแสน เหมือนกันปี สองพันสิบแปด แพทขายอยู่ที่ สี่แสนเก้า หมื่นห้าพัน นะคะ ลูกค้าก็จะผ่อนแค่เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ก็ใครสนใจก็ inbox เข้ามาถามได้นะคะสำหรับตัว E คันนี้นี่เห็นไหมมีป้ายเขียนว่ารอปรับสภาพ ลูกค้าให้ดูรอยขนแมวนะคะสะเก็ดหินนะคะ ลูกค้ายังมีอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนล้อแม็กนะคะไอเป็นล้อเดิม
อ่า
ทั้งคันเป็น body เดิมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มีตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไม่ได้มีเปลี่ยนอะไหล่อะไรมาเลยนะคะล้อก็เป็นล้อเดิมนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวที่นี่เราจะเก็บงานให้นะคะอ่ะมาดูล้อ
อ่า
ที่นี่เราจะเก็บงานให้นะคะ นี่เห็นไหมล้อเป็นล้อเดิม แท้จากศูนย์เลย
ว้าว
นะคะที่
อ่า
นี่มีลักยิ้มนี่เดี๋ยวเก็บงานให้นี่ลักยิ้ม
อันนี้คือก่อนปรับสภาพจริงๆก่อนที่เราไม่ดูเนี่ย
ใช่ ไม่ไม่ไม่อะไรเลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอุ้ยแต่แต่ใหม่นะดูสิ เห็นปะ
เข้ามาข้างในใหม่มาก
ใหม่มากอุ้ยสภาพบอกคือดี คือสวยเลย
ว้าว
ใครสนใจนะคะ รีบจับจองกันเลยนะสำหรับ เอช อาร์ วี นะคะ นี่ให้ดู เอช อาร์ วี อือนี่ โอ้โห คือแพทชอบแฮชแบ็กตรงไหนรู้ปะ
อ่า
มันแบบมัน Honda เนี่ยเขาทำมาแบบกว้างมากๆพับเบาะลงไปคือแบบเลิศเลย
อ่าฮะ
ดีเลยนะคะอ่ะคันนี้ก็แค่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาเลยนะคะ โปรโมชั่นของแถมนะคะ iPhone สิบห้า
อ่า
นะคะ ยังมีอยู่
จ้ะ
ถัดมาค่ะ
อ่า
Camry
ว้าว
จริงๆมีหน้าใหม่ด้วยไปไหนไม่รู้ อยู่บนกระเบื้องไหม
อ๋อ
นี่มาดูคันนี้ก่อน คันนี้โฉมนี้ขายดี ตัวนี้เป็น ดี โฟร์ เอส นี่แพทชอบโฉมนี้ มันดูแบบ มันดูน่ารักอ่ะ มันดูมีอะไรนะคะ
เออ
แต่ว่าโฉมปัจจุบันเราก็ยังมีอยู่นะคะ ตัวหลังจากนี้ก็คือจะเป็นโฉมปัจจุบัน ซึ่งเราก็มีด้วยเหมือนกันเป็นสีดำนะคะ
จ้ะ
ถ้าใครอยากดูรูปเพิ่มเติมก็ทัก inbox เข้ามาได้นะคะ ทุกคันที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะซื้อ Brio นะคะ ราคา สามแสน นะคะ แพ็คก็แถม iPhone สิบห้า
อ่า
ซื้อ Accord ราคา เจ็ดแสน นะคะ แพ็คก็แถม iPhone สิบห้า เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อคันไหนที่นี่ก็แถม iPhone สิบห้า ซื้อถ้าสมมติว่าซื้อรถคันละเรามีถูกสุดคือเท่าไหร่แสนเก้า
อ่า
อ่ะแสนเก้า Vios แถมไหม
อ่าที่
แถมสิ
อ่า
ก็แถมอ่ะ ซื้อรถที่รีเจนก็แถมอ่ะ
ถูก
นะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์ค่ะ เป็น Toyota Camry นะคะ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ จี นะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ
อ่า
แต่ที่มันพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆตรงไหนรู้ไหม
อะไรจ๊ะ
ก่อนมันจะเปลี่ยนโฉม มันทำเบาะขึ้นมาใหม่
อ่า
นี่ เบาะมันสีไม่เหมือนใครก่อนหน้านี้เราเคยขายสีดำ
ใช่ใช่
แต่นะแต่ตอนนี้มันเป็นสีบลอนด์ มันอาจจะอาจจะดูแบบว่าดูว้าวขึ้นมานิดนึงเห็นไหมมันเป็นรุ่นพิเศษค่ะลูกค้าเป็นรุ่นเออเขาเรียกอะไรเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเบาะเขาก็จะทำมาเหมือนก่อนเปลี่ยนโฉมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จ้ะ
คือที่อื่นอ่ะเขาจะเป็น minor change ก่อนใช่ไหมก็จะ
อืม ใช่
change ข้างหน้านิดๆหน่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเป็น change ข้างในนะคะแต่ที่แพทชอบเลยคือมันมี
อ่า
wireless charger
เฮ้ย
สายที่แบบคนเราอะเล่นโทรศัพท์นึกออกปะแล้วแบบจะให้มาสี่สายพลุงพลังมา
ใช่ อ่า
charger อะไรอย่างเงี้ยคือแพทมองว่ามันแบบ มันยังไม่ได้อ่ะเออแต่มันพอมันมี
มันยุ่งยาก
wireless charger วางเลย
ใช่ทุก
วางแล้วแบตเต็ม
ทุกเครื่องเดี๋ยวนี้มีหมดเคาน์เตอร์อะไมเลส
วางแล้วแบตแบตเต็มอุ้ยเขาทำมาแค่เฉพาะเออมันมันก็มีหลายรุ่นแหละแต่ว่า toyota นำร่องมาก่อน
อ่าถูก
แต่ Honda ไม่แน่ใจนะ
อ่า แต่โตโยต้านี่เขาเขานำร่องอยู่แล้วแหละทุกเรื่อง
อ่ะ ใช่
จ้ะอุ้ยด้านหลัง
นะคะ เกาะถนนดีแน่นหนึบต้อง toyota นะคะนี่ ถ้าอยากได้ฮอเขาเรียกอะไร แบบนุ่มๆอ่ะ
อ่า
เออขับขี่นุ่มนวลแบบสบายๆอะไรเงี้ยก็แนะนำให้เป็น Honda นะจ๊ะแต่ว่าถ้าเกาะถนนดีเครื่องแข็งแรงนะคะ
จ้ะ
Toyota
อ่า
สองจุดศูนย์ จี ดี โฟร์ เอส เห็นไหมมี park sensor สี่จุดด้านหลังนะคะตอนนี้เซ็นเซอร์รอบคันค่ะ ข้อเสียคือไม่มีจอนะ แต่ไม่เป็นไรถ้าใครชอบจอก็ติดจอ Android เพิ่มได้
อ่า
แต่ถ้าใครไม่ติดว่าเอ้ยจะมีจอทำไมเกะกะมองกล้องหลังก็มองเอ้ยมองกล้องหลังก็ไม่ถนัด เรามีเซ็นเซอร์อยู่แล้วถูกไหม
จ้ะ
มองกล้องหลังแล้วกะระยะได้อยู่แล้วคนคนแบบคนขับแคมรี่เขาขับรถเก่งกันอยู่แล้ว
อ่า ถูก
ไม่จำเป็นต้องมีจอมันบดบังสายตาไม่จำเป็นต้องใช้แล้วฟังเพลงอย่างเดียวนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ
จ้ะ
ขายให้น้อง ขออภัยนะคะพอดีรถมันเพิ่งมา
อ่า
ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
คันไหน
นี่
พูดเป็นเล่น
คันเก่าแพทขายหกแสนสี่นะพี่
ว้าวแพงกว่าเดิมอืมถูกกว่าอีก
ถูกกว่าเดิมถูกกว่าเดิม
ไม่คันเก่าอะแพงแต่คันนี้ถูกกว่าเดิมอีก
ใช่คันนี้แพทขายห้าแสน
ว้าว ยอดจริง
ห้า ห้าแปดห้าคันเก่าแพทขายหกแสนสี่ห้าแปดห้าห้าแปดห้าก็ผ่อนอยู่แค่ประมาณเดือนละแปดพันกว่าบาท
โอ้
อุ้ยได้ขับแคมรี่แล้วว่า
สุดยอด
ผ่อนแปดพันอ่ะ
ปกติแคมรี่ถ้าเงินหนึ่งแรกๆก็
เออนั่นดิ โอ้โห
ใครอยากเป็นผู้บริหารซื้อเลยครับผม
yes ได้เลย
จ้ะ
คอสไปไหนอยากไปดูคอส
อ๋อไปไหนหรือเปล่าอ๋ออยู่ข้างหลัง
นี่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 อยู่ข้างหลังเออ
เออ
ซิลฟี่ด้วยนะคะนี่นี่เดี๋ยวพามาดู
อ่า
พี่พี่
เซลฟี่รู้สึกจะเก็บงานอยู่มั้ง
ใช่ใช่นี่ให้ดูเก็บแบบไหนมาดู
ทุกซอกทุกมุมจริง
ที่นี่ เก็บงานแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ นี่ลูกค้าโอ้โห ไม่ต้องกลัวไม่สะอาดนะคะเพราะว่ารื้อหมดเห็นไหม
เนี่ย
เบาะไม่มีแล้วนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยไม่ใช่
เออไม่ใช่สิ เราต้องให้
อันนี้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบาะคนขับให้
อ่ะแล้วที่เหลือ
ที่เหลือที่เหลือนั่งตามอัธยาศัย
อ๋อพื้นที่ใช้สอยเยอะไม่ใช่สิ โอเค
นี่เวลาเราล้างนะลูกค้าก็คือเราจะถอดเบาะออกหมดเลยชิ้นส่วนไหนที่ถอดได้ก็คือจะถอดหมดนะคะแล้วพี่ๆเขาก็จะรื้อพรมออกมาอย่างนี้
อ่ะ
เขาจะดูดฝุ่นก่อนใช่ไหมแล้วเขาก็จะรื้อพรมออกไปซักนะคะส่วนชิ้นไหนที่มันถอดไม่ได้เขาก็จะพยายามทำความสะอาดให้มันทุกซอกทุกมุมนี่เห็นไหมเนี่ย
อ่า อ่ะ
หัวน็อตเขาออกมาทำหมดเลยเห็นปะ
ถูก
นี่แล้วก็พื้นนะคะเขาก็เก็บหมดนะคะ
เราเก็บให้ทุกซอกทุกมุมครับผม
ใช่ค่ะในเนี่ยพวงมาลัยนะคะก็เดี๋ยวพ่นให้อ่าเนี่ยดูการเก็บงานอันนี้ซิลฟี่ก็มาใหม่เหมือนกันนะคะ
จ้ะ อ่า
ซิลฟี่มาใหม่ราคาเท่าไหร่เนี่ย สามแสน สามแสนสี่หมื่นห้าพัน
เป็นตัว เอส วี ด้วยนี่ตัวท็อปเนอะ
ตายแล้ว
ใช่ไหม
ใช่เป็นตัวพิเศษนะคะเป็นตัวพิเศษสามแสนสี่ก็จะเหลือประมาณผ่อนเดือนละห้าพันกว่าบาท
จ้ะ
เอส วี เป็นรุ่นที่แต่งพิเศษคือมีจอนะคะล้อดำนะคะแล้วก็มีสเกิร์ตสปอยเลอร์ นี่ไป นี่เขาทำความสะอาดเห็นไหมเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาเห็นปะเราก็จะทำความสะอาดกันแบบนี้นะคะ
อ่า จ้ะ
มีสองช่องอ่ะคันนี้จะเป็นตัว Accord นะคะ Accord จี เก้า Minor Change
จ้ะ
นะคะตัวนี้ จี เก้า แบบ Minor Change นะคะก็เอ่อเป็นสีเทาตัว E นะคะราคาเบาๆอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ทำไมมันขาว
ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันนะคะ
อ่า
ไปไหนช่างช่างหนีหมดแล้วช่างหนีหมดแล้วไม่มีใครอยาก
นี่ไงคำนี้ที่เราบอกใช่ไหม
ไม่มีใครอยากออกกล้องกับเราเลย ไม่มีใครอยากออกกล้องกับเราเลยดู <laughs> นะคะอันนี้มาใหม่เหมือนกันลูกค้าตัว
อ่า อ่า
E นะคะตัว E ก็จะเป็นตัวที่ล้อสวยเห็นไหม ล้อเป็นเทาดำนะคะไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี Daytime Running
ว้าว
สวยคล้ายๆกับตัวเทอร์โบเลย
จ้ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดู
อ่า
Camry ต่อ Camry นะคะ
เฮ้ยที่เราบอกว่าอีกตัวนึงที่เป็นไมนัสเชียร์ลาสตัวนั้นละ
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ minor change อันนี้คือเปลี่ยนเลยเปลี่ยนโฉมไปเลยนะคะ
ไม่ใช่ไมเชน โฉม อ่า
พี่พี่พี่เขาบอกว่าไปแล้วไปแล้วมีใครอยู่กับเราแล้วตัวนี้นะคะ
ยังไงจ้าตัวนี้มันเปลี่ยนโฉมยังไง
ให้ดูก่อนตัวนี้นะคะก็เป็นหน้าใหม่ก็คือหน้าจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นใครขับตัวนี้ก็คือยังเป็นตัวโฉมล่าสุด
จ้ะ
นะคะไม่ได้มีเก่าไปกว่านี้แล้วนะคะสีดำด้วยนะคะกระจังหน้านะคะตัวนี้ไม่ใช่โครเมียมนะลูกค้า
อ่า อ่า
แต่เป็นไฟเบอร์นะคะ ทะเบียนสวยอ่ะให้ไปพร้อมทะเบียนเลยนะ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่ให้ไปพร้อมทะเบียนเลย
สุดยอดจริง จ้า
ขับแคมรี่รถดีๆไฮไฮก็ต้องได้ทะเบียนสวยๆไปถูกไหม
อ่า มา
นะโอเคเดี๋ยวภายในยังอยู่ในช่วงยังไม่ได้เก็บปรับสภาพนะคะก็เดี๋ยวค่อยมาดูเพิ่มเติม
อ่ะ สภาพแบบอ่า จ้ะ
อ่ะมาดูสุดหล่อดีกว่า
อ่า
ไฮบริด
ถูกต้อง
ไฮบริด คันเก่ามานะ ยังจอดไม่ถึงสองอาทิตย์เลยไปแล้ว
ไปแล้ว น้องไปเร็วมาก
แล้วคนแย่งกันเยอะมากนะคะ ตัวนี้เป็น Cross นะคะ Toyota Corolla Cross เข้ามาใหม่นะคะ
อ่ะ
ใหม่เลยเพราะว่าฝุ่นยังเกาะอยู่เลย
ถูกครับของใหม่จริง
นี่นะคะตัวนี้เป็นไฮบริดนะคะ ลูกค้า เนี่ยรอปรับสภาพอ่ะ
ใครสนใจจองมาได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวให้ดู Cross นะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆ ลูกค้า
ถอยข้างรถถอยข้างรถ
ได้พี่เข้ามาเลย มีจอ โอ้โหจอใหญ่มาก
จอหรือไอแพด
จอ เออ ใช่จอหรือ iPad
โอ้ยจอใหญ่จริง
คือ ใช่แล้วแบบ โอ้โห นั่งสบายอ่ะ ขอลอง test หน่อยนะ
อ่าลอง test หน่อยสิ
ลอง <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย test อย่างเงี้ยต้องอยู่ในใจแล้วล่ะ
เดี๋ยวต้องซื้อแล้วโห
เออ
วันนั้นก็ชงชง เอช อาร์ วีกัน
อ่า
แต่ เอช อาร์ วี ยังไม่ตอบโจทย์อะแต่เหมือนแบบ Cross จะตอบโจทย์
เพราะมันตอบโจทย์กว่าไหม
ใช่ไหมคือช่วงนี้แพทกำลังมองไฮบริดอยู่ด้วย
อ่า อ่า
เออ เฮ้ยดีนะ
เฮ้ยนั่ง control แบบว่าสบาย
ดูดูได้อะดูทรงทรงได้ปะ
เอ้ย ตรงนี้เลยคันนี้เถอะ
ดูเข้าไหม
เข้ากันเลยใช
เข้าเลยนะ ต้อ่งเข้าแล้ว โอ้
อ่า
โทรหาแม่ก่อน
แม่ขา
<laughs> ได้พี่คืนที่หนูชอบคือมันเป็นคือเขาเรียกว่าอะไร
<laughs> อ่า
คือมันพื้นที่ใช้สอยมันเยอะมากนะคะแล้วเป็นไฮบริดด้วยนะคะ
อ่า อ่า
จอใหญ่ แล้วก็เราเป็นผู้หญิงอะ
อ่า
ขับรถอะมันมันต้องแบบใหญ่แบบนี้แหละสมรรถนะของก็เยอะแล้วโอกาสใช้งานได้อีกยาวๆ
ใช่ ถูก
ซื้อคันเดียวคือให้จบ
อ่า
และภายในเนี่ยลูกค้าคือสะอาดเอี่ยมมากๆ รถใหม่มาก
อ่า
โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยอะคือมันแบบโครเมียมขอบตัดกันแบบว่า
อ่า
โอ้ยลูกค้าเอ้ย สวย
ไม่มีอะไรจะ
พูดได้คำเดียวว่าสวย
สวยจริง
เดี๋ยวลองนั่งข้างหลังบ้างดีกว่า
อ่ะไป้า
ไม่มีใครอยากดูคันอื่นเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มีใครอยากดูคันอื่นเพิ่มเลยเหรอ
ใช่วันนี้ดูเงียบๆไม่ค่อยมีใครมาทักอะไรเลย
เดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้ว
อุ้ย
นี่มีแอร์หลัง
อ่าด้านหลังก็กว้างสบาย
วิด้านหลังเขากว้างนะ นั่งสบายอ่ะ เออว่ะ
โอ้ย
เลิศอ่ะ
อยู่ในใจอีกคันไหมล่ะ
ไปไปเร็วแน่นอน เชื่อแพท
อ่า
ขายเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเจ็ดห้าห้า Cross จริงเจ็ดห้าห้า
ว้าว
ป้ายแดงขายกันล้านสองล้านหนึ่งล้านสองล้านสามอ่ะ
สองใช่ โอ้ ไม่แล้วคันนี้ยังคันนี้ก็ก็เหมือนกันใช่ไหม
ตีไป
iPhone เหมือนกันได้ได้ได้ใช่ไหม
ได้หมดพี่อุ้ยซื้อรถเจ็ดแสนห้าไม่ได้
ว้า ยสุดยอด
iPhone สิบห้าไม่ได้แล้ว
อ่า
ซื้อแสนเก้าไม่ได้ iPhone สิบห้าเลย
ใช่
พี่คิดดูนะระหว่างอะอะโอเค พี่อะ เขาเรียกอะไร ผ่อนรถอะอย่างบี
อ่า
โอ ใช่ป่ะ มันราคาแค่สามแสนห้าไอ้สามแสนสามหมื่นห้าพัน
อ่า ใช่ อ่าประมาณนี้
ผ่อนแค่เดือนละห้าพัน
อ่า
ผ่อนเดือนละห้าพันแล้วพี่ได้
อ่า
iPhone ฟรี iPhone ฟรีๆไปใช้
อ่า
แต่กับบางคนน่ะ ต้องขับมอเตอร์ไซค์
อืม
แถมพี่ยังผ่อน iPhone เดือนละห้าพัน
โอ้อันนี้คุ้มกว่าเยอะ
เออ
อืม
พี่ พี่นั่งพี่นั่ง บี โอ อ่ะ
อ่า
ขับ บี โอ ผ่อนห้าพันอ่ะแต่ iPhone พี่ไม่ต้องผ่อนนะ
อ่า ใช่
แต่ถ้าพี่นั่งมอเตอร์ไซค์พี่ต้องผ่อน iPhone นะ
อ่านั่นสิ
เอาอ่ะคิดปะล่ะ
อ่า มันมันคือได้ได้เห็นเห็นอ่ะ
ก็ได้อะมีแต่ได้กับได้แล้วโปรแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะลูกค้าก็อย่างที่บอกนะคะ
อืม จ้า อ่า
ที่นี่นะคะโปรแบบแบบจับใจอ่ะ
อ่า
ใครใครดวงดีก็ได้ไปแต่ถ้าใครที่ได้รถไปแล้วก็โทรมาอ้อนวอนไม่ไหวนะ
ถูก ไม่ไหวนะ
เฮ้ยนี่ลูกค้าเพิ่งออกรถไปอาทิตย์ที่แล้วโทรมาหาแพทน้องแพททำไมพี่ไม่ได้ iPhone
อ้าวก็โปรเพิ่งมา
ก็พี่ไม่ได้ซื้อวันวาเลนไทน์อ่ะ
เออโปรนี้โปรตลอดวาเลนไท
ใช
น์ อ่่า
อ่ะเดี๋ยวย้ำโปรโมชั่นกันอีกรอบหนึ่งนะคะจริงๆมีรถใหม่เข้ามาอีกเยอะมากแต่ว่ารถไม่ค่อยอยู่กัน
อ่า
ไม่เป็นไรนะคะ
มาเรามาย้ำโปรกันนิดนึง
อ่ะมาย้ำโปรกันนิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซื้อรถกับ RegentHome Car และได้ iPhone ไปใช้นะคะเงื่อนไขนะคะลูกค้าแค่เข้ามาจองนะคะคือจริงๆมันต้องเป็นคู่รักใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วถ้าสมมุติอยู่ไกลอ่ะ
ใช่สิ
เอาเป็นว่าแพทไม่เลือกความรักละกันไม่ว่าจะเป็นความรักกับคุณพ่อคุณแม่กับเพื่อนพี่น้องนะคะกับแฟนกับลูกได้หมดนะคะเพราะว่าแพทเชื่อว่าทุกคนยังมีความรักอยู่แล้วเหมือนที่
อ่า อ่า อ่า
Regent มีความรักกับรถ นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้านะคะใครก็ได้นะคะแค่จองรถเข้ามานะคะก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ
จ้ะ
iPhone นะคะลุ้นรับนี่หมายถึงว่าจองมีสิทธิ์ลุ้นรับแล้วแต่ถ้ารับรถได้รับแน่นอนนะคะก็ทุกคันในที่นี้เลยนะคะราคาเริ่มต้นที่แสนเก้าไปจนถึงรถเราแพงสุดเท่าไหร่แปดแสนใช่ไหม
จ้า อ่า จ้าจ้า
แปดแสนกว่านะคะ
จ้า
ทุกคันนะคะได้ iPhone หมดถ้าออกรถกับเราไปนะคะ
ต้องจ้า
แล้วก็เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ warranty เกียร์เครื่องยนต์เราให้สูงสุดถึงสองปีนะคะเก็บงาน
อ่า
car spa เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะตั้งศูนย์ถ่วงล้อเก็บงานให้หมดอย่างเมื่อกี้ที่แพทพาไปดู
อ่าคาสปา
ไอ้เรื่องของ car spa มานะคะแล้วได้มีอบโอโซน
จ้า จ้า
ต่างจังหวัดสามารถออกรถได้นะคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางท่านอยากซื้อรถที่รีเจนแต่ว่าไม่สะดวกมา
อ่า
ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแพทส่งไฟแนนซ์เข้าไปรับเอกสารเซ็นเอกสารผ่านแล้วค่อยลงมารับรถ
ถูกต้องจ้า
แต่ถ้าไม่สะดวกลงมารับอีกอะ
อ่ะยังไงจ้า
เดี๋ยวแพทไปส่ง
ถึงที่เลยจ้า
ถึงที่ถึงหน้าบ้านเลยจะจะนัดเจอกันที่ไหนร้านอาหารแล้วก็ฟงกาแฟคือได้หมดนะคะก็
อ่า อ่า จัดให้ครับ
ไม่เป็นอุปสรรคนะคะในการขายรถของรีเจนนะคะลูกค้าอยากให้ลูกค้าได้รถดีๆสวยๆไปใช้จริงๆรถลูกค้าต่างจังหวัดแพทเยอะมากนะ
จ้า อ่า
ในกรุงเทพไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นต่างจังหวัดทั้งสิ้นเพราะต่างจังหวัดอะไรรถแพง
เราส่งให้หมดจ้ะ
แล้วเขาไม่เก็บงานให้นะคะที่นี่รถที่กรุงเทพอยากจะบอกว่ารถที่กรุงเทพสวยนะโดยเฉพาะที่รีเจนเรามีใบ
จ้า อ่า
cer ออกให้การันตีคุณภาพและประกันโครงสร้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะซื้อรถต้องซื้อที่รีเจนเข้าไปดูรีวิวได้นะ
อ่า จ้า
โอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวแพทต้องลาไปก่อนอ๋อลืมบอกว่าถ้าใครไม่อยากได้ iPhone มีอยู่แล้วโทรศัพท์ที่ตัวเองใช้มันโอเคอยู่แล้วไม่ได้อยากจะเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ส่วนลดส่วนลดได้ใช่ไหม
ก็เปลี่ยนเป็นส่วนลดได้นะคะลูกค้าก็ของแถมก็เหมือนเดิมนะคะส่งรถฟรีอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆเต็มไปหมดอยากปรึกษาเคสทัก
อ่า อ่า
inbox เข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวนี้มีแอดมินแล้วก็มีพี่เซลคอยตอบกันแล้วปรึกษาเคสกันได้ไม่ซื้อกันไม่ว่านะคะสามารถเช็คเครดิตได้ด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวแพทต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีสวัสดี
อ่า อ่า จ้า สำหรับวันนี้เออ
ขอให้ลูกค้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหรือบางวันก็ร้อนบางวันก็หนาวบางวันฝนตกอีก
อ่า อ่า
นะคะ ก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากซื้อรถมือสองดีๆ อยากได้รถดีๆไปใช้นะคะ ก็แนะนำที่รีเจนเลย
อ่า
เอ่อถ้าตัวเองมีรถอยู่แล้วยังไม่อยากจะซื้อ
แนะนำได้
มีแนะนำได้มีค่าแนะนำให้ด้วย
อ่า
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแพทไปก่อนไม่รู้พรุ่งนี้จะได้มาไลฟ์ไหมนะคะแต่ถ้าใครคิดถึงก็ฝากเข้าไปดูใน
อ่า
YouTube นะคะ แพทมีคลิปอยู่เยอะแยะเลย
จ้ะ
นะคะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ